เราก็มีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเราอยากทำธุรกิจให้สเกลอะให้ใหญ่ขึ้น เราต้องเปิดเผยและคุยทุกอย่างตรงไปตรงมา ในด้านหนึ่ง Jubilee เราก็ได้ ให้ความรู้ลูกค้าว่าซื้อเพชรต้องมีใบ cer
ครับ
สมัยก่อนการซื้อเพชรเนี่ยไม่มีใบ cer เลย เชื่อใจเจ้าของอย่างเดียว
โห
แต่ว่าเราเป็นคนบอกว่าเพชรในโลกอ่ะมีใบ cer แล้วก็มี
ครับ
2 สถาบันที่ได้รับการยอมรับนะค่าย
ครับ
GIA ฝั่งอเมริกา ค่าย HRD ฝั่งยุโรป
ครับ
พอเราเริ่ม educate แบบนั้นเนี่ยคนตอนนั้นก็ยังมีความเข้าใจนะคะว่า เพชรที่มีใบ cer ต้องแพงเราบอกไม่ใช่
ครับ
เวลาอันสั่งซื้อเพชรเข้ามาจาก เบลเยียมเขาแพ็คใบ cer มาอยู่แล้ว
อืม
แปลว่าเพชรมันมีใบ cer อยู่แล้วคือคนที่เจียระไนเพชรต้องส่งเพชรตัวเอง
ครับ ครับ
เข้าไปให้สถาบันกลาง เขาจะเกรดเพชรออกมาว่าเพชรเม็ดนี้คุณภาพเป็นแบบนี้สเปคเป็นแบบนี้รายละเอียดทุกอย่างเหมือนเป็น DNA ของเพชร
ครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นเองอะค่ะเรื่องของเพชรใบ cer เนี่ยเรารู้ว่าในตลาดโลกเนี่ยแค่น้ำหนัก 30 สตางค์ก็มีใบ cer แล้ว ไม่ต้องเพชรเม็ดใหญ่
อืม